ช่วงนี้นะครับเราจะได้มาทำความรู้จักนะครับกับโรคอีกโรคหนึ่งนะครับซึ่งหลายท่านอาจจะยังไม่ค่อยคุ้นเคยแล้วก็ไม่ค่อยรู้จักกันอย่างดีแต่ก็ไม่อยากให้เป็นนะครับนั่นก็คือโรคข้ออักเสบรูมาตอยด์โดยที่ผู้ที่จะให้ความรู้กับเราท่านนั่งอยู่ตรงนี้แล้วครับท่านรองศาสตราจารย์ดร.อำไพปั้นทองครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
ผมพูดว่าข้ออักเสบรูมาตอยด์อันนี้เป็นชื่อโรค
ชื่อโรคค่ะ
เป็นชื่อโรคซึ่งหลายท่านเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยรู้จักโรคนี้
ค่ะ
มันคือโรคที่มีอาการยังไงครับ
โรคข้ออักเสบรูมาตอยด์เนี่ยนะคะสมัยแต่ก่อนเราอาจจะเรียกว่าโรครูมาติซึมเคยได้ยินไหมคะ
โรงพยาบาลไม่หนีไปไหน ผมมาเมื่อวันที่16เดือนที่แล้ว
ครับ
วันที่16นะฮะจำไว้นะฮะ16ผมนั่งตรงนั้นน่ะ
16 อืม
ผมซื้อไปเลย
อื
กลับบ้าน
ม
ใครอยากหายแบบผมนะ444ไม่ใช่หวยนะ
4 4 4
ไม่ใช่ใบหวย
มื้อละ
ฮะ444 3มื้อ
3 มื้อ
ผมหนักกว่านั้นเนี่ยนะ ผมเข้าห้องน้ำนะ
ครับ
ไม่ได้พูดหยาบนะฮะอาบน้ำเสร็จต้องใส่กางเกงชั้นในใช่ไหม ภรรยาผมทำราวสแตนเลสเหมือนคนพิการน่ะ
ครับ อืม
ต้องจับทีละข้างครับโทษทีนะฮะ
ครับ
ใส่ทีละข้าง ใส่ทีละข้างปั๊บมาใส่กางเกงขายาว ใส่ปั๊บผมออกมาเรียบร้อย มันลำบากมากอะ
ครับ
แล้วเวลาผมนั่งอย่างนี้นะจะไขว่ห้างคุณลองไขว่ห้างดิคุณยกขาไขว่ห้างดิ
ครับและ อ่าฮะ
ใช่แต่ผมแต่ก่อนนี้มันอย่างนี้
ครับโทษนะครับ <laughs>
มันอย่างนี้
เอ้ยคุณพี่ผมเห็นท่าคุณพี่สุรพลนี่เหมือนพระเอกหนังเรื่องอวตารเลยนะฮะ
แล้วอยู่นี้ผมสบายไหม ผมสบาย
โอ้
แต่ก่อนนี้ท่านด็อกเตอร์ครับ ต้องยก อย่างนี้ครับ ต้องอย่างนี้
ครับครับ
อย่างนี้ผมสบายครับด็อกเตอร์ผมขอบคุณด็อกเตอร์นะ